กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องทาง YouTube ครับกลับมาพบกับผมครับบ่าวโอ๊ตครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยครับเกี่ยวกับเครื่องอัดครับ เพราะว่าผมก็มีแต่เครื่องอัดเนาะที่ถ่ายทอด ความรู้ประสบการณ์ ก็บ่ได้มีความรู้หลายหรอกครับ แค่ว่าสิ่งที่มันผ่านมาเราเรียนรู้เองนะครับอันใดพอบอกได้ก็บอกครับอันใดบ่รู้ก็บ่รู้ครับ นี่ก็คือมาเล่าสู่กันฟังครับ กะเครื่องนี้ผม เช็คนะครับ เช็คเองบ้าง ที่มันบ่ได้คือผมให้ช่างศูนย์นะครับเนาะ เป็นศูนย์ ในตัวอำเภอผมใน จังหวัดผมนี่ ในอำเภอผมนั่นล่ะ มันจะมีช่างอยู่ มีอยู่สองค่ายคือขายผลิตภัณฑ์ของคูโบต้าคือกัน 1เจริญชัยแทรกเตอร์ นะครับ ที่ มียอดขายหลายที่สุดในอำเภอเดชนะครับเพราะว่าอำเภอผมนี่มันจะเป็นยอดขายหลายคือ แต่ละปีนี่ยอดขายเขา400-500คันเพราะว่ามันจะครอบคลุมอำเภอ 5-6 อำเภอนะครับอำเภอน้อยๆคือมันสิมาซื้ออยู่อำเภอผมเบิดนะครับ แล้วก็ ขายที่2ครับที่ขายผลิตภัณฑ์คูโบต้าคือศรีเมืองยนต์นะครับ พอดีผมติดต่อช่างแทรกเตอร์เจริญชัยไปเพิ่น ค่างานหลายนะครับ ผมก็เลยมีน้องแนะนำที่เคยเฮ็ดงานอยู่หั้นว่า ให้เอาช่างศรีเมืองยนต์มาเช็คนะครับ พอเช็คแล้วนะครับ เช็คแล้วมันก็ได้อยู่ครับ พอไปอัดงานจริงครับ3ก้อนครับ นี่ครับ น็อตเซฟ ชุดมัดครับ มีปัญหาครับ มันก็ดังอยู่ครับเติ่ง ในตอนที่ดังอ่ะผมได้ยินบ่ชัดผมก็คือว่ามันเป็น รอบของลูกสูบ ผมก็เลย มันหยุดบ่ทันนะครับที่จริงอ่ะผมจะบ่ให้ปัญหาหยุดผมจะบ่ให้ มันดันพอรอบสองรอบ บาดกระสวยก็ขึ้นมาข้างนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง กระสวยที่มันหักอ่ะ ขึ้นมาข้างนี้ ขึ้นมาข้างนี้ ผมก็บ่ได้ยินครับ ผมได้ยินบ่ชัดนะได้ยินอยู่มันแม่นบ่ มันก็ ในจังหวะนั้นรอบขาเคลียร์เข้ามาสองอันครับดันกระสวยหักครับ ไป3ท่อนครับ นี่ครับ นี่ครับสร้างศูนย์ครับ คือ บอกง่ายๆคือการตั้งรอบเลยผมก็ตั้งได้อยู่แต่ว่าผมบ่มั่นใจเจ้าของ คือผมเคยตั้งแล้วมัน น็อตเสียมันขาดผมก็เลยบ่ตั้งผมบ่อยาก มีปัญหานะจุกจิกผมก็เลยสร้างศูนย์มาตั้งครับ สุดท้ายก็ คือกันครับ สร้างศูนย์ ตอนที่เพิ่นมาตั้งนี่เพิ่นก็เบิ่งพาดเบิ่งหยังเด้เพิ่นก็แบบบ่มั่นใจปานใดนะ เพิ่นก็บ่มั่นใจปานใด มึงเฮ็ดไปถามเฮาไปเรื่อยๆ ก็คล้ายๆว่ายังบ่ชำนาญนะครับ ก็บ่ได้ว่าดูถูกช่างนะครับ แต่คือเขาบอกว่า เขาชำนาญในเรื่องรถไถ รถเกี่ยวนะครับผม เครื่องอัดฟางเขาบ่ชำนาญนะครับ แต่ว่าค่าสึกหรอก็เบิดไปหลายนะครับ ก็อยากฝากนะครับสำหรับคนที่เอาช่างนะครับ เขามาเช็คนะครับ เอาช่างเขามาเช็คนะครับ ขอเน้นช่างที่เพิ่นมีประสบการณ์อีหลีนะครับบ่แม่นว่าเอาแบบลวกๆนะครับ แบบผมนะครับ นี่ครับ ถ้าเจอช่างดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ รอบนี้ก็สิเบิดหลายครับ ก็สวยนะครับ 2,700 ครับ คู่นี้ก็ประมาณ 5,400 7 2 14แม่นครับ 5,400 แล้วก็ นี่ครับ ตอนนี้มันมีปัญหานี่ครับ รอบแรกผมเตรียมผมเฮ็ดนี่ เพลามันคด เขาเอิ้นเพลามันนะครับ ของศูนย์ บ่แม่นผมบอกเอานะครับ นี่ครับ900กว่าครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะซื้ออยู่นี่ประมาณ เบิดนี่ก็ประมาณ 6,000 นะครับ ผมเช็ค ประมาณ 6,000 ค่าช่างอีกนะครับ รอบนี้ก็ เบิดหลายนะครับ ปีนี้ถือว่า ยังเสร็จบ่ทันลงนะครับ งานก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ งานก็เริ่มเข้ามาแล้ว ไปอัดได้สองก้อนครับ นี่ครับ น็อตเซฟก็ ตำครับ ขาดไปครับ ขาดไป เดี๋ยวมื้อนี้ผมให้ช่างศูนย์ครับ ของ เจริญชัยครับ ช่างผู้นี้เพิ่นก็ ผมถามอ้ายนะครับอ้ายที่เล่นรถอัดนำกันเขาบอกว่าโอเคเลยครับ ฝีมือโอเคเลย แล้วก็บ่แพงครับ เราเบิดไปหมื่นประมาณ 11,000 ครับ ค่าเปลี่ยนแค่ 1,500 นะครับ ผมเบิดไปหลายอีหลีสองเท่า ผมเช็คเล็กๆน้อยๆนี่เบิดสองเท่ากับที่ผมเว้ามานะครับ ค่าช่างก็แถมสิบ่เป็นนำผมบอกว่าโอ้ผมบ่แฮปปี้แต่ตอนมาเฮ็ดแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เฮ็ดให้ นี่ครับตัวยูครับยู ร่องก็สวยครับ นี่ครับ ตัวนี้มัน ผมตีเขานะครับนี่ มันเจิงออกเจิงออกผมตีเขา ตีครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยากฝากนะครับ สำหรับช่าง หลายหลายคนนะครับ ที่เพิ่น อยากฝากนะครับคนที่ เอาช่างมา เซอร์วิสนะครับอยากฝากนะครับบางคนก็เฮ็ดดีดี บางคนก็มีจรรยาบรรณนะครับซ่อม เซอร์วิสให้บริการทุกอย่างนะครับ บางคนก็ บอกซื่อๆก็ เฮ็ดพอลวกๆนะครับ ถ้าช่างดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ